สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเก่งมีสาระดีๆเกี่ยวกับ Facebook มาให้ชมให้ฟังกันนะครับ ใครที่ Facebook แจ้งเตือนว่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใครที่มี Facebook แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ คุณมีเวลาอีก สิบห้า วันในการเปิดใช้งาน Facebook Protect เปิดใช้งาน Facebook Protect ก่อนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หากไม่ทำ หากไม่ดำเนินการ คุณจะถูกบล็อกนะครับ ไม่ให้เข้าบัญชี Facebook ของคุณจนกว่าจะเปิดใช้งานนะครับ บัญชีของคุณจำเป็นต้องใช้โปรแกรมการรักษาความปลอดภัยขั้นสูง นี้ซึ่งจะทำการป้องกันบัญชีที่แน่นหนามากขึ้นนะครับ ก็หลักๆก็คือ Facebook จะเป็นตัวป้องกันหรือการถูกแฮ็กเนาะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีคนแฮ็ก Facebook กันเยอะนะครับ Facebook ก็เลยจำเป็นต้องทำการรักษาบัญชีของเราให้แน่นหนาขึ้นนะครับ ใครที่ยัง อ่า เขาเรียกว่าการรักษาบัญชีไม่แน่นหนา ณ เวลานี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่างเก่งมีวิธีการทำแนะนำนะครับ ไปดูกันเลย ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดนะครับ ด้านบนขวา เลื่อนมาข้างล่าง ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ไปที่ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัย กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ เป็น Facebook ที่ทำการ อ่า Protect หรือว่าลงทะเบียน อ่า รักษาความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวๆนะครับ สามช่องนะครับ ติ๊กสีเขียวหมดเลย อันนี้แสดงว่า Facebook นี้ อ่า ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่มีเครื่องหมายตกใจนะครับ ตรงไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องหมายถูกเนาะ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็ให้เข้าไปทำการยืนยันตัวตน ตามหัวข้อของตัวเองได้เลยนะครับ มันจะมีแค่สามหัวข้อนี้เท่านั้นนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายตกใจหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง ก็กดเข้าไปเลย เข้าไปทำการยืนยันตัวตนเนาะ แล้วก็ทำตามขั้นตอน อ่าที่ทาง Facebook ได้แนะนำไว้นะครับ ก็ทำทั้งสามหัวข้อนะครับ ถ้าทำไม่ครบทั้งสามหัวข้อ Facebook จะระงับนะครับ การเข้ารหัสของเรานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ช่วยเข้าไป ทำการยืนยันตัวตนเนาะนะครับ เพื่อให้ Facebook ของเรายังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทาง Facebook เขา ทำให้เรา มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นเนาะ เป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เข้าไปทำการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ มิฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าไปยืนยันตัวตน Facebook จะทำการล็อก บัญชีของเรานะครับ โอเค ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ